เราเป็นผู้ทำจิตให้ตั้งมั่น หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ปล่อยอยู่หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ปล่อยอยู่ หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้เห็นซึ่งความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำ หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำ หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้เห็นซึ่งความจางคลายอยู่เป็นประจำ หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความจางคลายอยู่เป็นประจำหายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้เห็นซึ่งความดับไม่เหลืออยู่เป็นประจำ หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความดับไม่เหลืออยู่เป็นประจำหายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้เห็นซึ่งความสลัดคืนอยู่เป็นประจำ หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความสลัดคืนอยู่เป็นประจำ หายใจออก ภิกขุทั้งหลาย อานาปานสติ อันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วอย่างนี้แล ย่อมมีผลใหญ่ มีอานิสงส์ใหญ่ ภิกขุทั้งหลาย เมื่ออานาปานสติ อันบุคคลเจริญ ทำให้มากแล้วอยู่อย่างนี้ ผลอานิสงส์อย่างใดอย่างหนึ่ง ในบรรดาผลสองประการเป็นสิ่งที่หวังได้คือ อรหัตผลในปัจจุบัน หรือว่าถ้ายังมีอุปธิเหลืออยู่ก็จะเป็นอนาคามี อานิสงส์แห่งอานาปานสติ7ประการ ภิกขุทั้งหลาย อานาปานสติอันบุคคลเจริญกระทำให้มากแล้ว ย่อมมีผลใหญ่ มีอานิสงส์ใหญ่ ก็อานาปานสติ อันบุคคลเจริญแล้วอย่างไร กระทำให้มากแล้วอย่างไร จึงมีผลใหญ่ มีอานิสงส์ใหญ่ ภิกขุทั้งหลาย ในกรณีนี้ ภิกขุไปแล้วสู่ป่าหรือโคนไม้หรือเรือนว่างก็ตาม นั่งคูขาเข้ามาโดยรอบ ตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้า เธอนั้น มีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออก เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัด ว่าเราหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัด ว่าเราหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัด ว่าเราหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกสั้น เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะ ซึ่งกายทั้งปวงหายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำกายสังขารให้รำงับ หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้ทำกายสังขารให้รำงับ หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปีติ หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปีติ หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุข หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุข หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตสังขารหายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตสังขารหายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำจิตตสังขารให้รำงับ หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้ทำจิตตสังขารให้รำงับ หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิต หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิต หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำจิตให้ปราโมทย์ยิ่ง หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ปราโมทย์ยิ่ง หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำจิตให้ตั้งมั่น หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ตั้งมั่น หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำจิตให้ปล่อยอยู่หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ปล่อยอยู่ หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้เห็นซึ่งความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำ หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำ หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้เห็นซึ่งความจางคลายอยู่เป็นประจำ หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความจางคลายอยู่เป็นประจำ หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้เห็นซึ่งความดับไม่เหลืออยู่เป็นประจำ หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความดับไม่เหลืออยู่เป็นประจำ หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้เห็นซึ่งความสลัดคืนอยู่เป็นประจำ หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความสลัดคืนอยู่เป็นประจำ หายใจออก ภิกขุทั้งหลาย อานาปานสติ อันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วอย่างนี้แล ย่อมมีผลใหญ่ มีอานิสงส์ใหญ่ ภิกขุทั้งหลาย เมื่ออานาปานสติ อันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วอยู่อย่างนี้ ผลอานิสงส์7ประการย่อมเป็นสิ่งที่หวังได้ ผลอานิสงส์7ประการเป็นอย่างไรเล่า ผลอานิสงส์7ประการคือ การบรรลุอรหัตผลทันทีในปัจจุบันนี้ ถ้าไม่เช่นนั้น ย่อมบรรลุอรหัตผลในกาลแห่งมรณะ ถ้าไม่เช่นนั้น เพราะสิ้นโอรัมภาคิยสัญโยชน์ห้า ย่อมเป็นอันตราปรินิพพายี ถ้าไม่เช่นนั้น เพราะสิ้นโอรัมภาคิยสัญโยชน์ห้า ย่อมเป็นอุปหัจจะปรินิพพายี ถ้าไม่เช่นนั้น เพราะสิ้นโอรัมภาคิยสัญโยชน์ห้าย่อมเป็นอสังขารปรินิพพายี ถ้าไม่เช่นนั้น เพราะสิ้นโอรัมภาคิยสัญโยชน์ห้าย่อมเป็นสสังขารปรินิพพายี ถ้าไม่เช่นนั้น เพราะสิ้นโอรัมภาคิยสัญโยชน์ห้า ย่อมเป็นอุทธังโสโตอกนิฏฐคามี ภิกขุทั้งหลาย อานาปานสติอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วอย่างนี้แล ผลอานิสงส์7ประการเหล่านี้ย่อมหวังได้ดังนี้ เจริญอานาปานสติ เป็นเหตุให้สติปัฏฐานสี่ โพชฌงค์เจ็ด วิชชาและวิมุตติบริบูรณ์ ภิกขุทั้งหลาย ธรรมอันเอกนั้นมีอยู่ซึ่งเมื่อบุคคลเจริญแล้วทำให้มากแล้ว ย่อมทำธรรมทั้งสี่ให้บริบูรณ์ ครั้นธรรมทั้งสี่นั้นอันบุคคลเจริญแล้วทำให้มากแล้วย่อมทำธรรมทั้งเจ็ดให้บริบูรณ์ ครั้นธรรมทั้งเจ็ดนั้นอันบุคคลเจริญแล้วทำให้มากแล้ว ย่อมทำธรรมทั้งสองให้บริบูรณ์ได้ ภิกขุทั้งหลาย อานาปานสติสมาธินี้แล เป็นธรรมอันเอก ซึ่งเมื่อบุคคลเจริญแล้ว ทำให้มากแล้ว ย่อมทำสติปัฏฐานทั้งสี่ให้บริบูรณ์ สติปัฏฐานทั้งสี่ อันบุคคลเจริญแล้วทำให้มากแล้ว ย่อมทำโพชฌงค์ทั้งเจ็ดให้บริบูรณ์ โพชฌงค์ทั้งเจ็ด อันบุคคลเจริญแล้วทำให้มากแล้ว ย่อมทำวิชชาและวิมุตติให้บริบูรณ์ได้ ภิกขุทั้งหลาย ก็อานาปานสติ อันบุคคลเจริญแล้ว ทำให้มากแล้วอย่างไรเล่า จึงทำสติปัฏฐานทั้งสี่ให้บริบูรณ์ได้ ภิกขุทั้งหลาย สมัยใดภิกขุ เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่า เราหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่า เราหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้น ก็รู้ชัดว่า เราหายใจออกสั้น ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะ ซึ่งกายทั้งปวงหายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวง หายใจออก ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำกายสังขารให้รำงับ หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้ทำกายสังขารให้รำงับ หายใจออก ภิกขุทั้งหลาย สมัยนั้นภิกขุนั้นชื่อว่า เป็นผู้เห็นกายในกายอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ นำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ ภิกขุทั้งหลาย เราย่อมกล่าวลมหายใจเข้าและลมหายใจออกว่าเป็นกายอันหนึ่งอันหนึ่งในกายทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ ภิกขุนั้น ย่อมชื่อว่า เป็นผู้เห็นกายในกายอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ นำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ ภิกขุทั้งหลาย สมัยใดภิกขุ ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปีติ หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปีติ หายใจออก ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุขหายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุข หายใจออก ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตสังขารหายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตสังขารหายใจออก ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำจิตตสังขารให้รำงับ หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้ทำจิตตสังขารให้รำงับ หายใจออก ภิกขุทั้งหลายสมัยนั้นภิกขุนั้นชื่อว่า เป็นผู้เห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ นำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ ภิกขุทั้งหลาย เราย่อมกล่าวการทำให้
ต่อไปก็ให้พวกเราตั้งใจฟังอนุโมทนา อายุโทปาลโททีโล วันนาโทปฏิปานาโท สุขาสตาตาเมทาวิสุขังโสอธิกัจจติ อายุงทัตตวาพลังวันนังสุขันจะปฏิปานาโท ทีคายุยาสวาโหติยัตตายัตทุปปัจจติติ กาเลททันติสปัญญาวทันยูวีตมัชลา กาเลนะทินังอริเยสุอุจุภูเตสุตาทิสุ วิปัสสนมนาตัสสะวิปุลาโหติทักขินา เยตัตถะอนุโมทันติเวยาวัจจังกโรนติวา นาเตนาทาขินาโอนาเตปิปุญญาสปาคิโน ตัสสมะทะเตอปติวานะจิตโตยัตถะทินังมหพลัง ปุญญานิปะละโลกัสมิงปฏิทาโหนติปานินันติ
มีสติ นำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ ภิกขุทั้งหลาย เราไม่กล่าวอานาปานสติ ว่าเป็นสิ่งที่มีได้ แก่บุคคลผู้มีสติ อันลืมหลงแล้วไม่มีสัมปชัญญะ ภิกขุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ ภิกขุนั้นย่อมชื่อว่า เป็นผู้เห็นจิตในจิตอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ นำอภิชฌา